สาว น้อยคนหนึ่งเดินเข้ามาในบาร์ที่มืดและเงียบ เธอยิ้มให้กับความมืดที่ล้อมรอบ เสียงดนตรีเบาๆเสียงแก้วชนกัน มันทำให้เธอรู้สึกอ่อนแอลง คืนนี้เธอแค่อยากลืมทุกอย่าง เมื่อมองไปข้างหน้า เธอเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขามองมาที่เธอ ดวงตาเขาทั้งเย็นชาและลึกลับ ในขณะที่เธอเดินเข้าไปใกล้ เขาหยุดมองและยิ้มเล็กน้อย คืนนี้จะเป็นคืนที่ไม่เหมือนใคร เขาพูดเบาๆ เธอกลืนน้ำลาย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง มันไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งสองคนไม่พูดอะไรมาก จนถึงเช้าของอีกวัน หลังจากนั้น สาวน้อยก็หายไป ทิ้งไว้แต่ความสงสัย และความรู้สึกที่ไม่อาจลบออก หลายเดือนผ่านไป เธอกลับมาที่เมืองอีกครั้ง คราวนี้ท้องโต เธอกังวล เพราะเธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเผชิญกับอะไรแบบนี้ ท่ามกลางฝูงชน เธอเจอเขาอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงนั้น เหมือนจะจำเธอได้ จากแหวนที่เธอสวมอยู่ที่นิ้ว คุณ เขาพูดเสียงต่ำ สาวน้อยหน้าซีด ไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่เขาไม่ให้โอกาส เขาก้าวเข้ามาใกล้ และมองไปที่หน้าท้องของเธอ มันเป็นลูกของฉันใช่ไหม คำถามนั้นดังก้องในหัวของเธอ ทุกอย่างเริ่มหมุนวน เธอไม่รู้จะตอบอย่างไร คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกกลัว และสงสัยในสิ่งที่เธอไม่ได้เตรียมใจไว้ ในที่สุด เขาพูดขึ้นอีกครั้ง มันถึงเวลาแล้ว เธอหายใจหนัก เขาก้าวเข้ามาใกล้ และสัมผัสมือเธอ มันเหมือนกับว่าเขาไม่เคยลืมเธอ หรือเรื่องราวของพวกเขา ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอน ความกลัวความหวัง การตัดสินใจที่เธอต้องทำ มันเป็นการเผชิญหน้ากับความจริง ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และมันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เขาจับมือเธอแน่นขึ้น ราวกับไม่ต้องการปล่อยไป ไม่ต้องกลัว เขาพูดด้วยเสียงทุ้ม มันเหมือนกับการปลอบโยน แต่ทำไมเธอรู้สึกแปลกๆ ความรู้สึกระหว่างความหวังและความกลัว มันสับสนจนเธอไม่สามารถคิดอะไรได้ เธอพยายามดึงมือออกจากเขา แต่เขาก็ยังกอดมือเธอเอาไว้ เขาพูดอีกครั้ง ฉันจะไม่ทิ้งเธอไป แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกยิ่งกลัว การรับผิดชอบที่เขาพูดถึง มันทำให้เธออยากวิ่งหนีไปจากที่นี่ แต่เธอไม่สามารถหนีได้ เพราะมันเร็วเกินไป เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถขยับไปไหน เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เธอหันไปมองใบหน้าของเขา ดวงตาของเขาดูจริงจัง เหมือนกับว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เธอล้มเหลว มาร่วมกันสร้างอนาคต เขาพูด เสียงของเขานุ่มนวล แต่คำพูดนั้นกลับแฝงไปด้วยความหนักแน่น ทำให้เธอไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร ท้องของเธอเริ่มเจ็บ ไม่ใช่เพราะความกังวล แต่เป็นเพราะความรู้สึกไม่แน่ใจ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอกลับรู้สึกถึงความหวังบางอย่างที่แฝงอยู่ ในขณะเดียวกัน เธอก็กลัวว่ามันจะสายเกินไป กลัวว่าเธอจะทำผิดพลาดอีกครั้ง เสียงฝีเท้าของเขาดังขึ้นใกล้ๆ เขากระซิบข้างหูเธอ ฉันจะดูแลเธอและลูก แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกหนักอึ้ง มันไม่เหมือนกับคำปลอบใจที่เธอเคยได้ยิน มันเหมือนกับการรับผิดชอบ ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง และเธอก็รู้ว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอหายใจลึกๆพยายามสกัดความรู้สึกที่ท่วมท้นในใจ ทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะฝังลึกลงไปในหัวใจเธอ เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ มันเหมือนกับการถูกดึงเข้าไปในความไม่แน่ใจ และในขณะที่เธอกำลังคิดหนัก เขาก็ยิ้มบางๆแล้วกล่าว อย่ากลัวเลย แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังดึงเธอเข้าไปในกับดัก มันไม่ได้ให้ความมั่นใจ แต่กลับเป็นการตั้งคำถามในใจเธอ ว่าเขามีอะไรในใจ เธอกำลังจะตอบอะไรดี เธอไม่สามารถหนีจากความจริงได้ ทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไป จากสิ่งที่เคยเป็นเรื่องชั่วคราว กลายเป็นสิ่งที่ต้องเผชิญหน้า และมันไม่ใช่แค่เธอและเขาอีกแล้ว มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเด็กในท้อง ที่เธอไม่รู้จะรับมืออย่างไร แต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เธอหลุดจากมือ มือของเขาแน่นมาก จนเธอรู้สึกเหมือนจะเจ็บ ฉันต้องการให้เธอรู้ว่า เขาพูดอีกครั้ง เขาหยุดไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังคิดคำพูดที่จะกล่าวต่อ เธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเธอหยุดนิ่ง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากคำพูดของเขา มันทั้งมีอำนาจและอันตราย สุดท้ายเขาก็พูดออกมา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่เขากำลังปกปิด มันทำให้เธอกลัว เธอกลัวที่จะเดินหน้าต่อไป กลัวที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูด และกลัวที่จะตกหลุมพรางที่เขาอาจจะตั้งเอาไว้ เขามองไปที่เธอ แล้วดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความหมาย มันทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและอยากเชื่อในคำพูดของเขา เธอไม่ต้องทำอะไรเลย เขาพูดเสียงเบา แค่ไว้ใจฉัน เธอสั่นเล็กน้อย คำพูดของเขาเหมือนกับการกดดัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนการเสนอทางออก เธอไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้ก็คือ ชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอยืนนิ่งราวกับว่าทุกอย่างรอบตัวหยุดหมุน คำพูดของเขากลายเป็นเสียงเดียวที่ดังในหัวของเธอ ไว้ใจฉัน มันดังก้องอยู่ในใจเธอ เธอรู้สึกถึงความหนักหน่วงจากคำเหล่านั้น มันไม่ใช่แค่คำปลอบโยน มันคือคำสั่งที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ เธอลึกๆรู้ว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ไม่เพียงแค่ชีวิตของเธอ แต่ชีวิตของคนอีกหลายคน ทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่าเป็นไปตามแผน ตอนนี้กลับกลายเป็นปริศนา มันคือการเดินทางที่ไม่สามารถหันหลังกลับได้ เธอจ้องมองเขา เห็นแววตาของเขาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากเบื้องบน เขาจะทำอะไรกันแน่ เธอไม่แน่ใจ แต่เขาก็ไม่รอให้เธอตอบ เขาดึงมือเธอให้เดินตามเขาไป ไม่ปล่อยให้เธอมีเวลาในการตัดสินใจ ทุกย่างก้าวที่เธอเดินไปกับเขา เหมือนทุกอย่างกำลังถูกกำหนดให้ไปในทิศทางเดียว เธอรู้สึกถึงความร้อนจากฝ่ามือของเขา มันเหมือนการกักขัง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนการให้ความมั่นใจบางอย่าง เสียงฝีเท้าของทั้งสองคนก้องอยู่ในใจเธอ มันดังก้องเหมือนเสียงของอนาคตที่กำลังจะมาถึง แต่ความกังวลในใจเธอก็ยังคงอยู่ ไม่รู้ว่าอนาคตที่เขาพูดถึง จะนำพาเธอไปยังจุดไหน แค่ในตอนนี้ เธอก็รู้สึกเหมือนถูกลากเข้าสู่การเดินทางที่ไม่อาจหลีกหนี และเธอรู้ว่า ชีวิตเธอจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกย่างก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้า เหมือนเธอกำลังเดินลึกลงไปในความมืด ไม่มีทางรู้ว่าจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า เขาพาเธอออกจากถนนที่พลุกพล่าน แล้วเลี้ยวเข้าไปในซอยมืดที่ไม่มีผู้คน ท้องฟ้าหม่นหมอง และความเงียบก็เริ่มคลืบคลาน เธอรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย กลิ่นเหม็นจากขยะที่ถูกทิ้ง และแสงไฟจากหลอดไฟเก่าที่กระพริบ ทำให้บรรยากาศรอบตัวยิ่งดูไม่สู้ดี แต่เขาก็ไม่หยุด เขาพาเธอไปจนถึงประตูไม้เก่าๆหนึ่งบาน มันดูเหมือนบ้านร้าง เขาหันมามองเธออีกครั้ง และบอกว่าเข้าไปเถอะ เธอหยุดอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ใจของเธอกลับสั่น แต่เธอก็ไม่สามารถขยับไปไหน ทุกอย่างมันเหมือนกำลังบีบคั้นให้เธอเลือก เข้าไปหรือไม่เข้าไป เสียงของหัวใจเธอดังก้องในหู เหมือนจะบอกให้เธอกลับไป แต่บางสิ่งบางอย่างในตัวเธอก็บอกให้เธอลอง เขามองเธออย่างใจเย็น และในที่สุด เธอก็ผลักประตูเข้าไป ภายในมันมืดมาก แสงเดียวที่มีคือแสงจากโคมไฟที่มีไฟสีเหลืองอ่อนๆ เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอีกใบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขาบอกให้เธอนั่ง และเธอทำตามคำสั่ง ทุกอย่างมันเริ่มยิ่งดูแปลก เหมือนทุกสิ่งที่เคยเป็นมามันแปรเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีที่ไหนที่เธอสามารถหาที่พึ่ง เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง และเห็นแววตาของเขา มันเหมือนกับเขาจะรออะไรบางอย่าง บางสิ่งที่เธอเองยังไม่พร้อมรับรู้ และในขณะที่เธอกำลังสงสัย เขาก็เริ่มพูดอีกครั้ง เราต้องคุยกันเรื่องอนาคต You said. Read the ending section episode 2 gracefully end the story. ChatGPT said. เธอนั่งอยู่ในความเงียบ หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เงียบงัน คำพูดของเขายังคงก้องในหู เราต้องคุยกันเรื่องอนาคต เธอลืมตาและจ้องมองเขา ดวงตาของเขาลึกและมั่นคง เหมือนกับทุกคำพูดที่เขากล่าวออกมา มีการตัดสินใจที่หนักหน่วงซ่อนอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็แฝงไปด้วยความหวังบางอย่าง ความหวังที่เธอไม่สามารถลืมได้ เธอสูดลมหายใจลึกๆ และรู้สึกเหมือนความกังวลค่อยๆเบาบางลง บางทีเธออาจจะต้องลอง เธอไม่สามารถย้อนกลับได้แล้ว ไม่สามารถหนีจากสิ่งที่เธอรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น ในที่สุดเธอหันไปมองเขา และพูดด้วยเสียงที่แน่วแน่ ฉันพร้อมแล้ว เขายิ้มให้กับคำพูดของเธอ เหมือนเขารอคอยคำตอบนี้มานาน แล้วเขาก็เดินไปข้างหน้า ยื่นมือให้เธอ มือที่เต็มไปด้วยความมั่นคงและคำมั่นสัญญา เธอรับมันไว้ และรู้สึกว่าเธอกำลังก้าวไปในเส้นทางใหม่ ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ยอมให้ตัวเองกลับไปเป็นคนเดิม ครั้งนี้เธอจะไม่หนี เธอก้าวเดินไปข้างหน้า และในที่สุด เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่สำคัญ เพราะในตอนนี้ เธอได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองแล้ว